วิดีโอสั้น ได้บ่ไอ้ อ้ายได้บ่เฮ็ดนะ
บ่ได้จ้า
จะเริ่มมาเบิ่งหน่อยพอได้แกงอยู่ซะบ่บ่ได้แกงก็กินกินซุปเปอร์ไก่นี่แหล้วนี่
เก่งอยู่บ่คะสามี
อืมไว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 เฮ็ดซังอันนี้นะ เฮ็ดละโงก
ผีเบื่อแต่คนบ่เบื่อจ้า
โอ้เฮ็ดเบื่อแต่คนบ่เบื่อ
ไม่ค่อยจะข้าวพลาดเลยนะจ๊ะ
ป๊าดไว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 เฮ็ดเท่าคือคนก็ดอกเอาไปนะไปล้างเฮ็ดแกงเด้ออ้าย
บ่ละ
เมนู ย่างหมูเทิงภูย่างหมูยั่วๆกับอัน ที่อันต้มเกต้มไก่ อันนี้ย่างหมูสะก้อนเอ่อเมนูอันออเดิร์ฟออเดิร์ฟอ่ะนะ
กับแกม เมนูกับแกมเหรอ
ที่ที่ขาดไม่ได้คือไอ้น้องไอ้น้องโต๊ะ
เอ่ออายิโนโมโตะอัน
มันฮ้อน
หนาว
โฆษณาเขาอีกแล้วสปอนเซอร์
อืม โอ้โห
อื้อหือ
ยั่วๆต้มสองรอบแล้วหม้ออันสนามอันนี้
เครื่องปรุงใส่อะไรบ้างครับผม
อันมีอันผงปรุงนัว
มีหกแฉกไหมครับอันนี้
อันหกแสกก็มีฮะอ่าเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำหลังบ่ต้องเสิร์ฟโฮมเดี๋ยวมันละเปื่อยเปื่อยแล้วมันสิบ่ได้ยามเบอร์มันมันสิบ่
ใบเขียว
นี่ละเบิดเนาะเขาอันคุณเบทาโกพี่เล็กโคตรระดับเจ๊กเลยไหม
โอ้ฮ้อนเลยวะ โอ้ไก่สุกแล้วจ้า น่ากิน
ใช่ไหม
เลยเลยเลย
ทำไมต้องใส่ถุงด้วยนะ
ฮ้อน
แต่ยื่นหม้ออีก ใบตองมันมามั่ว
กินได้อยู่ ใบตองมันกินได้อยู่ แมงมันกิน สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยนะครับ
กล้วยฉาบตาอีแห้ง
ภาษาไทยเรียกว่ากล้วยอะไรนะ
มันกรอบ
กล้วยแขก
เพราะว่ามันสุกเลยเขาอัดได้เลยนะมันจะกรอบ มันมีจังหวะได้มันอยู่
ตุ้ยเข้าบ้านได้ไหม ฝนตกกันเร็ว
หนังกรอบเลย
เข้ามาเร็ว
มาเด้อกินข้าว กัน ย่างหมูจานเติง บ่มีแจ่ว แต่กินได้คือเก่าฮะ อันนี้ ยั่วๆนี่ต้มไก่กรอบมาก
กรอบอยู่ กรอบไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กินอ้างมือกล้องครับนี่
อืม แซ่บ ขอขอจ้ำน้ำต้มไก่ก่อนจังหน่อย อืม แซ่บสุดพลังต้มไก่แต่นะ